ต่างชาติยังกระตุก ฮัลโหลเพื่อนมึงอยากกินเลนดิ มึงช
จีนพวกเนี้ยพวกนี้จีน
จีน
มันกินแผ่นดินใหญ่เนี่ยมา
โอ้ยมันจอดตอนนู้นนะเบนซ์นะนี่ จำได้ป่ะไอ้ที่มันจอดเบนซ์กันเต็มเป็นร้อยคันน่ะ
อ๋อ
ว่าอะไรไอ้ทีมนี้แหละ
อ๋อที่ว่าท่าเรือ
ทีม
เออที่
สีแดงๆอะนะ
ที่ container port อ่ะตอนนั้นน่ะ
แล้วเปิด
เออใช่พี่ทีมเดียวเป็นร้อยคันน่ะ
โอ้ในแต่พี่เล่าให้ฟังหน่อยสิ
มันเป็นเบนซ์เลยเนี่ยจำได้แล้วไอ้ทีมเบนซ์เนี่ย
โอ้โหมันมากันกี่คันวะเนี่ยสีฟ้าเนี่ย
100 คันจริงเนี่ย
ร้อยคันมันเป็นร้อยคัน
กูนับมาเลยใครอยู่ล่างหมดแล้ว
พวกมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอทีมมันเนี่ย
มาตั้งแต่ไหร่แล้วยังไม่สุดสุด
ขี่มาพักนึงมันยังไม่สุดหางมันเลยเนี่ย
โอ้ย
เนี่ย
แปลว่าทีมเขาเยอะน่าดูนะเนี่ยเนาะ
เยอะเยอะ
เมื่อไหร่เราจะครบ100 คันเนี่ย
โอ้โห
ตอนนี้มีอยู่98นะครับตอนนี้
แค่นี้ก็คุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว
คุยจุ้งจริงจุ้ง
จะหมดแล้วมั้งนี่โอ้ยังเหลืออีกนะนึกว่าหมดแล้ว
โอ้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 หมดแล้วโอ้ยังอยู่
ยังมันทิ้งระยะไกลกันอยู่ น่าจะกลัวตามด่ากัน เพราะมันใช้รถยาวกันด้วยไง
โอ้โอ้
เห็นเบนซ์ได้เยอะๆเนี่ยนึกออกเลย ทีมเดียวก็เต็มแล้ว
เจอจอดเปิดไฟไซเรนด้วย
ทีมเดียวของทั้งเส้น
โอ้คนยังพี่ผมกระตุกไม่ไหวแล้ว
โอ้ยาวจัดอ่ะ
เออยาวมากเลยทีมมันอะยังไม่หมดเลย
เนี่ยกำแพงเมืองจีนกำแพงเมืองจีน
ของแท้ของแท้
เดี๋ยวอีกเดือนหน้าของเราก็เยอะเหมือนกัน
เบานะ
เอาขนาดคอมเขาแรงๆเขายังกระตุกเลย เอาอะไรกับคอมแล้ว
โอ้ผม1050เนี่ยกำลังดันอยู่
ว่าจะซื้อใหม่อยู่ ตอนนี้ใช้1650อยู่
ขับมาตั้งกี่กิโลแล้วยังไม่สุด
โอ้ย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 
เอาง่ายๆพี่ต้นดูในแถบอีกแถบรถอะดูหางมันยาวเป็นเหยือดเลยนะ
ยังไม่หมดเลยพี่
ยัง
โอ้
เป็นกิโลแล้วเนี่ยยังไม่หมดเลย
โอ้หลายโลแล้วเนี่ย
น่าจะหลายร้อยคันเลยแหละนี่
โคตรสุดอะ
มาทำไมเนี่ยมาทำไม โอ้โห งานใหญ่เลยMC อุ้ยเบรกเอิร์ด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 
เป็นงานเขาเองปะ
รถเยอะขนาดนี้
พวกสีฟ้าเนี่ย
ไม่วุ่นวายเลยเลยเนี่ย
ใช่งาน
มาฉลอง8 ปี MCG
อ๋องานเขาเองเหรอหรืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไงเขามาร่วม
อ๋อมาร่วมกับเราได้แหละ
ใช่เหมือนเราเนี่ยแหละ
โอ้โห มาร่วมกันเป็นร้อยๆคัน เชื่อไหมอย่างน้อยอะในนู้นนะเขาอาจไม่เข้าดิสหมดหรอกทุกคันหรอกดูจากศพแล้วนะ
อาจจะแบ่งห้องก็ได้
เอองั้นก็แบ่งห้องอยู่กัน
ทีมละ50 คนเอาไม่ใช่
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
ยังไม่หมดเลย ข้างหน้าต้องถามข้างหน้าพี่เบิร์ด